สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Google Sheet นะครับ และเทคนิคในการสร้าง drop down เมนูเป็นสีสันแบบนี้นะครับ สวยงามแล้วก็สามารถที่จะสื่อความหมายได้รวดเร็วนะฮะ วิธีการนะครับ ผมจะขออนุญาตลบออกไปก่อน ให้คลิกที่เซลล์ที่ต้องการจะสร้าง drop down เมนูหรือเมนูสำหรับกดเลือกนะครับ หรือเมนูสำหรับกดเลือกนั่นเอง คลิกขวา 1 ครั้งเลือกไปที่เมนูแบบเลื่อนลงนะครับ จะปรากฏหน้าจอด้านขวาขึ้นมาให้เราตั้งค่านะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกเป็นสีนะครับผมขออนุญาตเลือกเป็นสีเขียวนะครับ วิธีที่ 1 ตรงนี้เป็นข้อความที่เราต้องการให้ปรากฏในเมนูที่เราจะเลือกนะครับ เผยแพร่แล้วนะครับนี่ท่านก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นข้อความที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ สีเหลือง จัดทำแล้ว กรณีที่มีนะครับตัวเลือกมากกว่านี้นะครับ งานของเราอาจจะมีหลาย ๆ ตัวเลือกนะครับ ที่จะต้องใส่ในคอลัมน์ตารางคอลัมน์นี้นะฮะก็กดเพิ่มรายการอื่นได้เลยนะครับ สีแดงยังไม่ดำเนินการนะครับ ด้านซ้ายมือครับจะมีปุ่มนะครับ ให้เราสามารถคลิกค้างแล้วเลื่อนสลับลำดับของเมนูที่ต้องการจัดแสดงได้นะครับ หรือถ้าหากทำเกินมาหรือต้องการลบก็คลิกนำค่าออกแบบนี้นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยครับ กดเสร็จสิ้น จากนั้นครับจะปรากฏแถบสีเทาแบบนี้คือพร้อมใช้งานละ แต่เรายังไม่ได้เลือกว่ามันเป็นสถานะไหนนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้เผยแพร่แล้วจะทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำนะครับ ผมจะทำการนะครับ คลิกที่เซลล์ที่เราได้ทำไว้เสร็จแล้วนะครับ เอาเมาส์มาชี้บริเวณมุมล่างขวาของเซลล์จากนั้นลากนะครับ เพื่อทำการให้ทุกๆแถวในตารางนี้สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็เลือกได้เลยเผยแพร่แล้วเผยแพร่แล้วนะครับทำแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรก็ไม่เลือกนะครับหรือจะลองเลือกก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะฮะในการสร้าง drop down แบบมีสีสันบน Google Sheet นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับหลากหลายงานเลยนะครับ มีความสวยงามแล้วก็สามารถที่จะสื่อความหมายได้อย่างรวดเร็วทันทีที่อ่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ